献给旅行者365日365วันสำหรับนักเดินทาง วันที่ 2 พฤศจิกายน ทฤษฎีการสอน สร้างสัจจะเป็นรากฐานทั้งหมดของการประพฤติตนและการศึกษาค้นคว้า และเป็นรากฐานทั้งหมดของการสร้างสังคมและประเทศชาติ ไม่อาจสร้างสัจจะได้ ก็ไม่อาจแสวงหาสัจธรรมได้แน่นอน สำหรับการสอนศีลธรรมให้แก่นักศึกษามหาวิทยาลัยไต้หวันนั้น ผมกล่าวสอนศีลธรรมเพียงแค่วลีเดียวคือ ไม่โกหก เพราะสิ่งนี้คือจุดเริ่มต้นของการเดินทางแห่งการสอนศีลธรรม หากสิ่งนี้ไม่อาจทำได้ สิ่งอื่นต่อไปก็ไม่อาจทำได้ นักวิทยาศาสตร์พูดโกหก จะไม่มีการค้นพบที่แท้จริง นักการเมืองพูดโกหก จะต้องเกิดผลเสียอันใหญ่หลวงเป็นแน่ นักการศึกษาโกหก ยิ่งไม่อาจสอนใครได้ ผู้ที่ทำการศึกษาค้นคว้าทั้งหลาย จะต้องเริ่มต้นจากการไม่โกหก ผลลัพธ์แห่งการโกหกของแต่ละบุคคล จะต้องทำให้คนส่วนใหญ่โกหกไปด้วย การโกหกแบบเฉไฉจะต้องก่อให้เกิดการโกหกแบบตั้งใจ หากการโกหกกลายเป็นกระแส สังคมจะไม่เกิดความวุ่นวายยกใหญ่ได้อย่างไร ผลเสียของมันนั้นนับไม่ถ้วนเลย ความสำเร็จของคนคนหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ที่มีความสำเร็จอันโดดเด่น ส่วนใหญ่นั้นมาจากการพัฒนาโดยอิสระ สถานศึกษาเองก็ควรเป็นเช่นนี้ หากทุกสิ่งถูกจำกัดด้วยบทความที่พิมพ์โดยแม่พิมพ์แกะสลัก ก็ไม่แน่ว่าจะสามารถเทียบหาข้อผิดพลาดได้ทีละแห่งทีละแห่ง กระนั้นข้อดีกลับไม่อาจปรากฏชัดออกมา ควรรู้ว่าการพัฒนาโดยอิสระคือหลักการขั้นพื้นฐานที่สุดที่ทำให้สถานศึกษานั้นประสบความสำเร็จ เมื่อใดก็ตามที่มีการกำหนดกฎระเบียบ ไม่เพียงห้ามตีกรอบมากจนเกินไป ยังควรสนับสนุนให้เขารับมือกับสภาพแวดล้อมได้เองโดยอัตโนมัติ เอาชนะอุปสรรค เช่นนี้การสอนจึงจะมีชีวิตชีวา สถานศึกษาจึงจะทันสมัย